สวัสดีค่ะ สัตวแพทย์หญิงวรังคณาพันวานิชกรรมการเพจมิตรนะคะ จุดเริ่มต้นของเพจของเราเกิดจากการรวมตัวของสมาชิกพึ่งตนเพื่อชาติที่ไปเรียน สิบ วันที่บ้านน้อยกลางป่าใหญ่จังหวัดชุมพร หลังจากที่เราเรียนจบกันหลายรุ่นนะคะ เราก็มีการรวมตัวกันของสมาชิกที่งานประกาศชัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนั้นเนี่ยพ่อกำนันก็ได้ไปร่วมด้วย แล้วก็พวกเราบางส่วนที่สะดวกนะคะ ก็ได้ไปนั่งพูดคุยกัน มีเรื่องนึงค่ะที่พ่อกำนันนะคะ ได้ให้แนวทางทิ้งไว้ว่าเราจะทำยังไงให้เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราก็ตีความนะคะว่าเอ๊ะพ่อหมายถึงอะไร แล้วเราจะทำกิจกรรมอะไรที่จะทำให้เราสามารถที่จะไปด้วยกันได้ทั้งหมดนะคะ เพราะตอนที่เราเรียนเราก็มีกันเยอะมากเลยเป็นร้อยคนเลย แล้วตอนเนี้ยนะคะเราก็เลยคิดว่าพวกเราเนี่ยจะเริ่มต้นจากอะไรดี เราก็เริ่มต้นจากการที่ว่าเราจะสร้างศูนย์รวมของการสื่อสารรวมตัวสมาชิกนะคะ โดยวิธีการที่เหมาะสมตอนนั้นช่วงโควิดก็คิดว่าทางออนไลน์น่าจะดี เราก็เลยคิดว่าเราเริ่มสร้างเป็นเพจขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีชื่อ แล้วก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยจุดตรงเนี้ยก็จะช่วยในการสื่อสารกับศิษย์เก่าหรือมีกิจกรรมอะไรเอามือที่ไหน หรือว่าอาจจะมีการหาทุนทรัพย์เบื้องต้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อน ก็เริ่มมีแนวคิดในวันประกาศชัยวันนั้น หลังจากกลับมาค่ะ เราก็ได้มีการตั้งกลุ่มไลน์นะคะแล้วก็มีเรื่องของการลองประกวดตั้งชื่อเพจ ชวนออกแบบโลโก้ คนที่สนใจเยอะมากเลยนะคะ ห้าสิบ กว่าชื่อด้วยกัน แล้วหลังจากที่เรามีบ้านแล้วนะคะ มีบ้านออนไลน์แล้วนะคะ เราก็เริ่มคิดในเรื่องของการกิจกรรมที่จะไปใส่ในเพจ ซึ่งกิจกรรมแรกๆที่เราทำเนี่ยนะคะ ก็คือกิจกรรมให้พ่อกำนันเนี่ยมาไลฟ์ส่งความคิดถึงถึงลูกๆ กิจกรรมนี้ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หลังจากเรียนกลับไปแล้วเป็นยังไงติดปัญหาอะไรอยากถามอะไรไหม จากนั้นเราก็มองว่าเออเนี่ยทำยังไงให้คนอื่นอาจจะมาแจมได้ด้วยนะคะ ก็เริ่มไลฟ์ออกไปแล้วก็มีหัวข้อต่างๆให้พ่อให้ความรู้เรื่องของการขยายพันธุ์พืช แล้วก็จะมีกิจกรรมที่โปรโมทสินค้าของสมาชิก Product ดีๆ แต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาไปโปรโมทสินค้าต่างๆ เราก็ใช้เพจของเราเนี่ยในการส่งต่อสินค้าดีๆให้กับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ หลังจากนั้นค่ะเราก็ยังมีกิจกรรมที่ให้พ่อกำนันนะคะ ได้ไลฟ์ร่วมกับเราเยี่ยมเที่ยวสวนลูกๆ หรือบางทีก็มีการไปเซอร์ไพรส์เลย มีการพาพันธุ์พืชต่างๆนะคะ จากบ้านน้อยไปฝากด้วยก็มีนะคะ แล้วก็เดินทางไปด้วยความคิดถึงไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็น back to school นะคะ ได้กลับมาบ้านได้มาเจอเพื่อน เราก็คิดอยากจะรวมรุ่นที่บ้านน้อยบ้าง เราก็เลยคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาชื่อว่ากิจกรรม back to school ช่วงปีใหม่นะคะ ปีใหม่ก็อยากจะส่งความสุข ตอนเนี้ยเรามีที่บ้านน้อยเองเนี่ยก็มีการเรียนรู้นะคะ มี สินค้าที่อย่างเช่นตัว ผ้ามัดย้อมนะคะ ซึ่ง เป็นแบบธรรมชาติ แล้วก็ ยังเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ เราเองก็ได้มาเรียนรู้ตอนช่วง back to school นะคะ เราก็เลยคิดว่า เออ งั้นเราลองทำกิจกรรมนี้ให้กับเพื่อนๆ โดยกติกาก็คือว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นการซื้อธรรมดาเนาะ ซื้อก็ไม่ได้ เป็นการให้กระเป๋าตัวผ้ามัดย้อมที่ทำเองตรงนี้นะคะ ส่งให้คนที่เราอยากจะให้คนที่เราคิดถึง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ก็เป็นการให้สมัครเข้ามาที่เพจนี้ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรารู้สึกมีความสุขไปด้วย เพราะเราก็ได้เห็นสายใยความคิดถึง ส่งผ่านเพจมิตรของเรานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้คนที่สนใจนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้และเรียนรู้ไปด้วยกันได้ ยังไงก็ฝากติดตามเพจมิตรของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ